New Business ในมุมมองคือยังไงครับ
คือถ้าเป็นมุมมองของเอกชน New Business ก็จะน่าจะหมายถึงอะไรที่ไปสร้าง growth ใหม่ๆ ให้กับธุรกิจนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ซึ่งเราเป็นหน่วยงานรัฐอยู่ภายใต้กระทรวงพลังงานนะคะ แต่เดิมเราก็ผลิตไฟขายไฟนะคะ ท้ายสุดมาไม่ว่าเราจะพยายามควานหาอะไรใหม่ ๆ ก็ตาม เรายังจะต้องเป็นผู้ที่เป็นฐาน สำหรับการเติบโตให้กับประเทศไทย ให้สร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทย เป็นฐานให้กับธุรกิจอื่น ๆ ที่จะต่อยอดจากความมั่นคงด้านพลังงานที่มีอยู่นะคะค่ะส่วนอื่น ๆ ที่เราจะทำพยายามจะมีอาจจะมีคำว่าธุรกิจใหม่ ๆ เอ๊ะทำไมกฟผ.ทำธุรกิจเนาะจริง ๆ ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันค่ะ ของแถมที่เราได้ อาศัยความรู้ทางเทคโนโลยี ได้อาศัยความรู้ทางที่เรามีเพื่อนฝูง ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างชาติหรือในประเทศไทยที่เรามีความร่วมมือมากมาย เป็นของแถมที่เราสร้างอาศัยตัวนี้เป็นการสร้างบุคลากร ให้มี mindset ใหม่ ๆ ให้ไม่ใช่เป็นรัฐวิสาหกิจดั้งเดิมนะคะเกิดการเติบโต เกิดการแนวคิด เกิดการสร้างเพื่อนฝูงประมาณนี้ค่ะ อันนี้มุมมองของ ตัวเองนะคะสำหรับกฟผ.ค่ะ
ครับ คือถ้าเกิดง่ายๆสำหรับคนสนิทก็คือว่าจริงๆ mission หลักใหญ่ใจความของกฟผก็ยังแบบเดิมก็คือด้านความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ เพียงแต่ว่าในแปลงดอกไม้แปลงนี้อาจจะมีดอกใหม่ๆสีใหม่ๆโผล่ขึ้นมาจากธุรกิจเสริมถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ ดอกไม้มันก็ทำให้ชีวิตเรากระชุ่มกระชวยแถมเพื่อนๆที่มา ก็ได้มีผีเสื้อมาช่วยเติมตอม ให้เขามีต้นไม้อื่นๆ รอบข้างได้เติบโตด้วยพื้นฐานที่เป็นของกฟผ.ช่วยกันค่ะ
ครับได้ครับอันนี้ในมุมของกฟผนะครับ คุณชาญครับยังไงดีฮะ New Business มันนิยามมันคืออะไรฮะ
ครับ ครับก็ สำหรับ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทาง PostToday ก่อนนะครับที่ให้โอกาสทางปตท.เข้ามาแลกเปลี่ยนมุมมองนะครับในแง่ของNew Business นะครับกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยในวันนี้นะครับสำหรับองค์กรอย่างปตท.เองเนี่ยเรามองในเรื่องของ New Business เนี่ยน่าจะประกอบด้วย 3 ปัจจัยหลักๆสำคัญ นะครับหนึ่งก็คือว่าเราอยากที่จะเห็นเรื่องของ New Business เนี่ย มันต้องถูกขับเคลื่อนโดยสิ่งที่เราเรียกว่า New Technology นะครับก็คือว่าเป็นการนำเรื่องของ นวัตกรรมนะครับเป็นเรื่องของ New เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยในการทำให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์บริการนะครับเราสามารถส่งมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับ ลูกค้าให้กับผู้บริโภคให้กับสังคมได้ดีขึ้น
ครับ
นะครับ อันที่สองก็คือว่ามันมี New Technology แล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมีก็คือว่าในเรื่องของ creativity เรื่องของการสร้างสรรค์นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ business model นะครับในการนำสิ่งใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยเข้าไปทำให้ในเรื่องของ องค์ประกอบนะครับโมเดลทางธุรกิจทั้งหมดเนี่ยสามารถส่งมอบบริการได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ประเด็นที่3เนี่ย มันก็คือ วันนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกอย่างชัดเจนเรากำลังจะพูดถึงในเรื่องของประเด็นที่ 3 คือในเรื่องของ sustainability นะครับเป็นความที่ว่าเอ๊ะ เรามี new technology มี new business model แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้อง ทำให้โลกนี้อยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับในฐานะผู้ประกอบการทางธุรกิจในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งนะครับองค์ประกอบส่วนหนึ่งของไม่ว่าจะเป็นสังคมชุมชนนะครับของระบบเศรษฐกิจแล้วก็ระบบเรื่องของการอยู่ในโลกใบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เรียกว่า มุมมองสั้นๆนะครับว่าใน new business ของทางปตท.เนี่ยเราจะมององค์ประกอบ2-3 อย่างนี้ไปพร้อมๆกัน
ครับ
นะครับ
คือถ้าสมมตินะครับถ้านี่เป็นธุรกิจใหม่แต่ไม่ได้มีปัจจัยองค์ประกอบหลัก3ข้อนี้ยังไม่เข้าแก๊ปของการเป็น new business ใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าคืออย่างที่บอกครับว่า มันอาจจะ new ได้แต่ว่าคำว่า new แล้วจะส่งมอบ ผลิตภัณฑ์ที่มันดี ดีทั้งต่อตัวบริษัทเองดีต่อสังคมชุมชนได้เนี่ยมันควรจะมีองค์ประกอบ3อย่างนี้อยู่ด้วยกันนะครับ
ครับ
การที่มันมีขาดไปอย่างใดอย่างหนึ่งมันไม่ได้แปลว่ามันจะไม่ใช่ new business เพียงแต่ว่าการมี3อย่างนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถส่งมอบ ผลิตภัณฑ์และบริการที่ดี ออกไปได้
ครับ New Technology Creativity ก็คือความคิดสร้างสรรค์และก็เรื่องของ
ครับผม
Sustain เรื่องความยั่งยืนนะครับคุณภูมิภาคบ้างครับอะไรคือ New Business ครับ
อันนี้ ไม่ได้บอกว่า copy นะฮะ คือคล้ายๆคุณชาญเลย คุณชาญพูดมาได้ดีมาก
ครับ
เหมือนกันหมดแล้ว แต่เพียงที่แสนสิริเนี่ยเราก็เน้นในส่วนที่อะไรก็ตามที่มัน ต่อยอดได้ขายได้แล้วมัน relate กับ property เพราะเป็น expertise ของเรา เราคงไม่ไปนอกเหนือกรอบที่เราไม่ถนัดนะครับ ก็ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ก็เกี่ยวกับหลักๆ เรื่อง sustainability แล้วก็เทคโนโลยีครับ
ครับ งั้นผมถามเพิ่มนิดนึงอย่างบางอุตสาหกรรมซึ่งเดี๋ยวก็คงต้องถามว่าบางอุตสาหกรรมเนี่ยบอกว่า มันมาตั้งแต่ยุค industrial แล้วตั้งแต่ยุคอุตสาหกรรมเลยนะครับการจะปรับตัวมันท้าทายมันยากไหมอะไรจะเป็นสิ่งที่รู้ว่าเฮ้ยเราควรต้องปรับตัวแล้วครับ
ถามผมนะครับก็คือจริงๆ
ครับ
ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวปัจจัยหลักเลย ตะกี้ที่ฟังจากคุณจูนดรกุ๊กพูดมาเรื่องของ aging society แน่นอนแบบบ้านต่างๆ ต้องเปลี่ยนให้ชั้นล่างเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกกับผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับและเทคโนโลยีอย่างเช่น
ครับ
smart home แต่บางทีเนี่ยถ้าเราศึกษาไม่ชัดเจน smart home เรื่องดิจิทัลกับผู้สูงอายุอาจจะตรงข้ามกัน
อืม
ทำไมต้องมีโทรศัพท์อาม่าแทนที่จะเปลี่ยนเป็น touch screen อาจจะใช้พวก Alexa มากขึ้น Alexa เปิดไฟหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยมากขึ้นนะครับหลักๆก็ใช้
ฮะ
customer centric เป็นหลัก